เสียงนกมรดก เมื่อวานลงคลิปครับพี่ราตรี เมื่อวาน เมื่อวานเจ๊หงไปบ้านคุณตีเนี่ย เอาลืมคนแก่ขี้ลืม ลงมาอย่าขึ้นไปทำไมอะ เออเดี๋ยวหวัดอีก แต่หายแล้วไม่เป็นไร หายแล้วหายแล้วหายแล้วบ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอกโอ้ย เล็บคมจังเลยอ่ะ โอ้ย นี่เกาะ เกาะแน่นเลยอ่ะ อืม เล็บคมมาก เกาะแน่นเลย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ชอบคุยเคี้ยเขี่ยคุยคุยเคี้ยเขี่ยคุย เห็นไหม อย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ ป๊าด ป๊าด ป๊า ดชอบกินนะเสน่ห์นะกินแล้วมีเสน่ห์นะเสน่ห์จันทร์นะ เดเดเด หมดหมดหมดเสน่ห์จันทร์ฉันหมดหมด หมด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  หมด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  อืม ยังคาเลยหลักฐานนะ ต้องมีหลักฐานนะคะ ต้องมีหลักฐานนะคะไม่มีหลักฐานจับ จับไม่ได้นะคะนี่ต้องมีหลักฐานคาปากอยู่ นั่น มีหลักฐานคาปากนะคะอย่างนี้นะคะต้องมีหลักฐานนะคะ ไม่มีหลักฐานไม่ได้นะคะนี่ นี่ต้องมีหลักฐานนะคะ ไปไปต้องมีหลักฐานนะคะเวียนหัวหนูแล่นบอก แล่นบอกว่า ป้าหงกับป้าบุตร เวียนหัว ต้องมีหลักฐานนะคะ ไม่มีหลักฐานไม่ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะลมบนด้วยลมล่างด้วย ไปไหนแล้วไม่รู้ เอามาเลี้ยงไก่ข้างนอก เปลี่ยนบรรยากาศ รับบรรยากาศ ได้ดำสุลา ได้ลงมาคันหนึ่งได้ผ้าขนหนูผืนหนึ่งเดินวันนั้น ได้หวัดมาด้วยหวัดแดด <laughs> ได้หวัดแดดมาด้วย เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันน้องจี พะเยาซิตี้ พะเยาซิตี้